ประวัติเฉิงอี้หลุน หรือปีเตอร์เชง เฉิงอี้หลุน หรือที่รู้จักในชื่อปีเตอร์เชงนักแสดง และนายแบบชาวจีน เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เฉิงอี้หลุนเปิดตัวอยู่ครั้งแรก ในปีคศ สองพันสิบสอง กับภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Mirror Effect ต่อมาในปีคศ สองพันสิบห้า เฉิงอี้หลุนก็ได้มีโอกาสแสดงละครครั้งแรก เรื่อง Go Princess Go ซึ่งการแสดงของเขาในละครเรื่องนี้ก็ทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นอกจากนั้นเขายังได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้อีกด้วย ในปีคศ สองพันสิบเจ็ด เขาได้แสดงในละครคอมเมดี้เรื่อง Pretty Like Heaven ละครดราม่าแฟนตาซี A Lifetime Love และซีรีส์คอมเมดี้อิงประวัติศาสตร์เรื่อง Oh My General ต่อมาในปีคศ สองพันสิบแปด เฉิงอี้หลุนได้เปิดตัวในฐานะนักแสดงภาพยนตร์เต็มตัวครั้งแรกเรื่อง A Fangirl Romance และในปีคศ สองพันยี่สิบสาม เฉิงอี้หลุนก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่ร่วมทุนสร้างของประเทศไทย จีนเรื่อง Start It Up สูตร รัก รวย เละ ประกบพระเอกของไทย นนกุลชานนท์สันตินทรกุล